ความจริงที่ต้องยอมรับนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถหรูรถราคาแพง แต่อยากฟรีดาวน์แล้วก็อยากผ่อนน้อย เรื่องจริงที่ผมเจอบ่อยมากในวงการรถมือสองลูกค้าเนี่ยอยากจะได้รถปีใหม่ๆ ปี สองพันสิบหก ขึ้นไปอยากผ่อนน้อยด้วย ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ อย่างล่าสุดลูกค้าอยากได้ Fortuner ประมาณปี สองพันสิบหก เพราะอยากได้เป็นโฉมใหม่ เช็คเครดิตบูโรนะครับ ให้ไฟแนนซ์ไปคุยเรียบร้อย สามารถเนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาต้องดาวน์อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์อาจตีกลมๆประมาณ แปดหมื่น ผ่อน เจ็ด ปีจะผ่อนตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เสนอไปไฟแนนซ์จะอนุมัติแล้ว ลูกค้าบอกผ่อนไม่ไหวอ่ะผมก็แก้โจทย์ให้ว่าถ้าอย่างนั้นเราย่นปีลงมาไหมใช่ไหมเป็นประมาณสักปี สิบสี่ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ คราวนี้ไม่ต้องดาวน์เลยผมจัดการให้หมดเลยครับตอบกลับมาบอกไม่อยากได้อีก เพราะรถมันเป็นโฉมเก่า ผมนี่แบบตึ๊บเลย คือต้องบอกให้เข้าใจง่ายๆก่อนว่าคิดง่ายๆเลยว่าเราจะผ่อนไหวไม่ไหวไม่ต้องรอเขาคำนวณให้ ตีไปเลยครับแสนละ สองพัน ถ้ารถ ห้าแสนก็ผ่อนเดือนละหมื่นรถ สี่แสนผ่อนเดือนละ แปดพัน อันนี้คือคิดง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นผมเจอบ่อยมากสำหรับลูกค้าประเภทนี้นะครับ อยากได้รถดี รถปีใหม่ๆ อยากฟรีดาวน์แล้วก็อยากผ่อนต่ำด้วย คุณไปหาเหอะทั่วประเทศอ่ะไม่มีหรอก หรือถ้าคุณได้จริงๆนะ ดูให้ดีแล้วกันว่ารถมันดีหรือรถมันชน แต่ถ้าเป็นรถปกติเกรด A รถสวยๆนะครับ บอกเลยว่ามันไม่มี อย่างน้อยครับ ถ้าคุณอยากได้รถที่คุณต้องการจริงๆ คุณก็อาจจะต้องมีเพิ่มดาวน์หรืออาจจะผ่อนแพง หรือจะลดรุ่นลงนะครับ เพื่อให้เราผ่อนได้ตามกำหนด แบบนี้มันถึงจะถูกต้อง